จริงๆวันนี้วัตถุประสงค์ของการที่เราลงพื้นที่วันนี้นะคะเราก็ต้องการที่จะ เอาโอกาสของกองทุน Innovation One ที่เรามีอยู่เนี่ยค่ะขยายมายังภูมิภาคหรือว่าจังหวัดต่างๆนะคะสาระสำคัญคืออะไรขยายโอกาสคืออะไรก็คือว่ากองทุนเนี่ยเรามีงบประมาณเพื่อที่จะไปสนับสนุนแล้วก็ยกระดับขีดความสามารถให้กับผู้ประกอบการของเรากิจกรรมที่เราทำในวันนี้ก็คือว่าเราอยากจะบอกว่าการทำโครงการแบบไหนนะคะเขียนโครงการอย่างไร แล้วก็พัฒนาโปรเจกต์แบบไหนที่เราสามารถได้รับการสนับสนุนเงินจากกองทุนที่พิษณุโลกนี่มีความพิเศษกว่าคนอื่นนะคะเพราะว่าพิษณุโลกเนี่ยเป็นการแบบเหมือนกับต่อยอดมันจ้ำมากกว่าคนอื่นเขาเพราะว่าพิษณุโลกเนี่ยมีเหมือนกับว่ามีสตาร์ทอัพหรือว่ามีผู้ประกอบการที่อยู่ใน pipeline ที่พร้อมที่จะจ้ำแล้วก็พร้อมที่จะได้รับการสนับสนุนเงินจากกองทุนเรา เพราะฉะนั้นในวันนี้ที่เรามาก็ต้องบอกว่าสนุก ตื่นเต้นนะคะแล้วก็เห็นถึงผู้ประกอบการที่มีความตั้งใจนะคะแล้วก็มีความพร้อมแต่ก็เรียนนะคะว่าความพร้อมของผู้ประกอบการที่มา pitching กันวันนี้นะคะมีความพร้อมที่ต่างกันหกบริษัทที่มาวันนี้นะหกกลุ่มหรือหกองค์กรที่มาวันนี้ก็จะมีความพร้อมที่ต่างกันเราก็อยู่ใน station ที่ต่างกันเพราะฉะนั้นกำลังใจอันดับแรกเลยคือพัฒนาต่อทำข้อมูลตัวเองให้แน่นนะคะ proof concept ของตนเองให้แม่นๆนะคะว่าเฮ้ยเรามีตลาดจริงๆนะคะแล้วเดินเข้าไปหาแหล่งเงินทุนต่างๆสภาอุตสาหกรรมพร้อมจูงมือพวกเรานะคะเข้าไปถึงแหล่งเงินทุนเงินมีนะคะเงินมีพร้อมนะคะให้การสนับสนุนทุกๆท่านขอให้เราก้าวออกจาก comfort zone นะคะก้าวออกจากสิ่งที่เรารู้สึกว่าอยู่ใน barrier ที่เรารู้สึก safe zone ของเราเพื่อที่จะไปผจญโลกกว้างๆอยากจะบอกว่าเงินพร้อมให้การสนับสนุนอยู่นะคะ
ปัจจุบันเนี่ย ไอการทำธุรกิจเนี่ยมันยิ่งทียิ่งยากขึ้นเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นเราต้องหา engine ตัวใหม่ในการที่จะขับเคลื่อนอุตสาหกรรมธุรกิจเรา แล้วถ้าเราอยู่ในมองในรูปเก่ามันก็จะคงติดอยู่กับเรื่องเดิมอ่ะ ใช่ไหมครับเพราะเราปัญหาที่เราเห็นเนี่ยมันเป็นปัญหาที่เราเจอทุกวัน ฉะนั้นเราบางทีเราต้องออกมาดูว่าใน องค์ความรู้ที่มีอยู่ในผู้ประกอบการเนี่ย มีอะไรทำบ้าง แล้วก็เราก็เอาเนี้ยมา ทำเป็นเรื่องใหม่ของเรา เพราะการเพิ่มยอดขายเนี่ยมันไม่ใช่ง่ายนะครับ ปัจจุบันนี้ นะยิ่งทียิ่งคู่แข่งเรามากขึ้นเรื่อยๆเพราะฉะนั้นสิ่งที่มันต้องทำก็คือหา innovation driven มาทำทำธุรกิจใหม่ อย่างนมเองเนี่ยเพราะอย่างยิ่งเรื่องอาหาร เรื่องสมุนไพรเนี่ยเป็นคนเป็นเป็นมหาวิทยาลัยที่เก่งเรื่องนี้ ใน Startup Environment Ecology เราเรามีกองทุนเยอะแยะเลย รู้จักเข้าไปใช้ให้ถูกต้องแค่นั้นเอง มี TED Fund มี เอ็น ไอ เอ มี Matching Fund มี Innovation One มีอะไรเยอะแยะ คือตั้งแต่เริ่มจนกระทั่งถึง Scale Up ถึง Series B เรามี เงิน support เกือบครบหมดนะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยเป็นอะไรที่เราแต่ปัญหาคือเราต้องแก้ปัญหาให้ถูกถูก point คือ pain point เนี่ยเป็น big pain point ไม่ใช่ nice to have must have นะครับ อันนี้เป็นนี่คือสิ่งสำคัญนะครับ ขอบคุณครับ
วันนี้ Innovation One ซึ่งเป็นกองทุน พัฒนา ผู้ประกอบการค่ะ ซึ่งมีเงินทุนด้วยกันถึง สองพัน ล้านบาท โดยความร่วมมือของสภาอุตสาหกรรม หนึ่งพัน ล้าน ร่วมกับกระทรวงอวอีก หนึ่งพัน ล้านค่ะ สามารถให้ผู้ประกอบการเนี่ยเข้ามา เขาเรียก pitching นะคะ ซึ่งไม่มีดอกเบี้ย แล้วก็ คืนเมื่อไหร่ก็ได้เมื่อมีกำไร แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น พวกเราก็จะผลักดันและช่วยกันให้ธุรกิจเนี่ยเติบโตอย่างยั่งยืนไปพร้อมๆกับ สังคมแล้วก็ประเทศไทยค่ะ พี่อยากจะให้กำลังใจทุกๆคนถึงแม้ว่าวันนี้อาจจะผ่านหรือไม่ผ่านเราสามารถเริ่มต้นใหม่ได้ค่ะ อยากให้ทุกๆคนเติบโต ร่ำรวยนะคะ ไปด้วยกันอย่างสง่างามแล้วก็ยั่งยืนค่ะ เป็นกำลังใจให้ทุกคนสู้ๆนะคะ